เฉลยสัตว์ประหลาดสี่ขาหางยาวคล้ายงูตัวอะไรเชื่อมีพิษร้ายธิดาพญานาคจริงหรือเปล่าจากกรณีโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพที่บอกว่าเป็นสัตว์ประหลาดสี่ขาหางยาวคล้ายงูพร้อมทั้งแห่ถามว่ามันคือตัวอะไรเพราะมีความเชื่อว่าเป็นสัตว์มีพิษร้ายจริงหรือไม่วิกิพีเดียสารานุกรมเสรีให้ข้อมูลสัตว์ประหลาดที่หลายคนเรียกว่าสางห่าหรือจิ้งเหลนน้อยหางยาวเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่จัดอยู่ในอันดับสความาตาเช่นเดียวกับงูกับกิ้งก่าจัดอยู่ในวงจิ้งเหลนน้อยหางยาวมีลักษณะทั่วไปคล้ายกับจิ้งเหลนในวงสซินซิดีหรือจิ้งเหลนทั่วไปแต่มีขนาดลำตัวเรียวยาวเล็กกว่ามีจุดเด่นคือหางที่ยาวเรียวประมาณ5เท่าของขนาดลำตัวมีเกล็ดปกคลุมลำตัวด้านหลังและด้านท้องรูปร่างกลมและเรียบเป็นมันเกล็ดเรียงซ้อนเหลื่อมกันและมีกระดูกในชั้นหนังรองรับโดยมีลักษณะจำเพาะคือเกล็ดแต่ละแผ่นมีกระดูกในชั้นหนังหลายชิ้นมีเพดานปากแบบทุติยภูมิเจริญขึ้นมากระดูกหัวไหล่มีกระดูกอินเตอร์คลาวิเคิลเป็นรูปโค้งหรือไม่มีกระดูกชิ้นนี้และกระดูกไหปลาร้าเป็นรูปหักมุมหางค่อนข้างยาวหลายชนิดปล่อยหางหลุดจากลำตัวได้เหมือนจิ้งจกเพื่อเอาตัวรอดจากศัตรูโดยตำแหน่งที่ปล่อยหางอยู่ทางด้านหน้าของก้านกระดูกกระดูกสันหลังส่วนหางพื้นผิวด้านบนของลิ้นเป็นตุ่มยาวฟันที่ขากรรไกรเกาะติดกับร่องที่ขอบด้านในของกระดูกขากรรไกรกระดูกเทอริกอยมีฟันลำตัวมีสีน้ำตาลหรือสีเทาหรือเทาอมเขียวขาหน้าและขาหลังค่อนข้างยาวนิ้วตีนยาวนิ้วตีนทุกนิ้วมีเล็บและตัวเล็บโค้งลงด้านล่างตัวผู้มีข้างลำตัวมีจุดกลมสีขาวอมเขียว 10-12 จุดมีขนาดความยาวจากปลายปากถึงรูก้น 65 มิลลิเมตรและหางยาว 300 มิลลิเมตรพบกระจายพันธุ์อยู่ทั่วไปในทวีปเอเชียในหลายประเทศเช่นอินเดียตอนใต้ของจีนเกาะไหหลำภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ทั้งแผ่นดินใหญ่และหมู่เกาะในประเทศไทยพบได้ทั่วทุกภาคแม้แต่พื้นที่ในกรุงเทพมหานครมีพฤติกรรมหากินในเวลากลางวันตามพื้นดินโดยกินแมลงและไส้เดือนดินเป็นอาหารโดยฉกกินด้วยความรวดเร็วมักพบบริเวณที่เป็นทุ่งหญ้ารวมถึงบนไม้พุ่มที่กระจายอยู่ในป่าโปร่งหรือป่าเต็งรังสามารถวิ่งไปบนต้นหญ้าได้เร็วมากจึงพบเห็นตัวได้ยากในเวลากลางคืนจะพักนอนอยู่ในพุ่มหญ้าในตอนเช้ามักจะนอนผึ่งแดดและเหวี่ยงหางไปมาสางห่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานมีการปรับสภาพร่างกายที่แตกต่างไปจากสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกหลายอย่างซึ่งทำให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งได้ด้วยการมีผิวหนังที่มีความแห้งหยาบกระด้างกว่าผิวหนังที่ลื่นและเมือกของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกซึ่งจะช่วยป้องกันการระเหยของน้ำออกจากร่างกายและช่วยป้องกันอันตรายให้แก่ผิวหนังรวมทั้งไม่มีต่อมเหงื่อและต่อมน้ำมันอยู่ใต้ชั้นผิวหนังซึ่งช่วยทำให้ป้องกันการสูญเสียน้ำและการระเหยของน้ำได้เป็นอย่างดีมีพฤติกรรมการวางไข่บนพื้นดินด้วยการวางไข่ครั้งละ 2-4 ฟองมีวิวัฒนาการให้มีการปฏิสนธิของตัวอ่อนภายในเปลือกไข่ ซึ่งเป็นการปรับตัวตามสภาพสิ่งแวดล้อม เพื่อให้มีการดำรงชีวิตให้รอดพ้นจากแหล่งน้ำ นอกจากนี้ยังมีวิวัฒนาการของเปลือกไข่ เพื่อช่วยให้ตัวอ่อนภายในไข่มีชีวิตรอดออกมาเป็นตัว เปลือกไข่ของสัตว์เลื้อยคลานทำให้สามารถวางไข่บนพื้นดินแห้งได้ ตัวอ่อนจะเจริญเติบโตและลอยตัวอยู่ในของเหลวภายใน ที่ทำหน้าที่ห่อหุ้มไข่ ตัวอ่อนจึงมีของเหลวล้อมรอบเช่นเดียวกับการวางไข่ในแหล่งน้ำ นอกจากนี้ตัวอ่อนยังมีถุงอาหารที่มีเยื่ออะเลนทอย ซึ่งเป็นเยื่อสำหรับการแลกเปลี่ยนแก๊สผ่านเปลือกไข่ ที่เยื่ออัลเลนทอยจะมีถุงสำหรับสะสมของเสียที่เกิดขึ้น ในระหว่างการเจริญเติบโต จนเป็นตัวเต็มวัยก่อนออกจากเปลือกไข่ ซึ่งการที่สัตว์เลื้อยคลานทั้งหมดรวมไปถึงสางห่าสามารถวางไข่บนบกได้นั้น จึงเป็นผลของการวิวัฒนาการร่างกายที่ดีกว่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ส่วนความเชื่อคือ สางห่าเป็นสัตว์ที่ชาวไทยที่ภาคอีสานมีความเชื่อว่ามีพิษร้ายแรง อาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำหรือแอ่งน้ำในถ้ำ บางว่ามีพิษอยู่ที่เขี้ยว บางว่ามีพิษอยู่ที่เล็บ หรือมีพิษอยู่ที่หางที่ยาว เชื่อกันว่าหากใครถูกหางของสางห่าฟาดเข้าแล้วจะเกิดเป็นรอยแผลไหม้จนถึงแก่ความตายได้ หรือถูกหวายหวายก็ไหม้ ขณะที่ทางแถบภาคกลางเชื่อว่าสางห่าเป็นงูขนาดเล็กชนิดหนึ่งที่มีขา อาศัยอยู่ตามยอดหญ้า พอหญ้าเหี่ยวเฉาก็จะย้ายไปหาหญ้าใหม่ ขณะที่บางท้องที่เชื่อว่าสางห่าเป็นคางคกป่าชนิดหนึ่งและมีเสียงร้องคล้ายกับเสียงสุนัขเห่า แต่ความจริงแล้วสางห่าไม่มีพิษ ไม่มีภัยต่อมนุษย์เลย ซึ่งจากความเชื่อนี้ทำให้สางห่าได้ถูกอ้างอิงในวรรณคดีเรื่องเพชรพระอุมาของพนมเทียน เป็นสัตว์ประหลาดหรือธิดาของพญานาค นอกจากนี้แล้วสางห่ายังมีชื่อเรียกอื่นๆอีกเช่น งูคา กิ้งก่าน้อยหางยาว หรือกระห่าง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ